คุณผู้ชมครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับการตั้งนะฮะเป็นกลุ่มลับเพื่อที่จะขายคลิปโป๊นะครับคุณผู้ชมเคสนี้เขาอ้างว่ามีรายได้เดือนละประมาณ
อืม
สามหมื่น บาทโดยมีการเก็บค่าสมาชิกคนละ
ค่ะ
สามร้อย บาท คือใครที่จะเข้ามาดูคลิปโป๊ซึ่งถือว่าเป็นสื่อลามกอนาจารนี่นะครับก็คือจะต้องเสียเงินสมัครเข้ามา
อืม ค่ะ
ล่าสุดนะครับเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าปอทนะครับไปจับกลุ่มนายเป้อายุ สามสิบสี่ ปีนายเป้เนี่ยทำหน้าที่เป็นแอดมินเว็บโป๊นะครับนำภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวของผู้หญิงที่กำลังเป็นที่น่าสนใจมาตัดต่อเป็นคลิปโป๊แล้วก็โพสต์ลงในกลุ่มลับนอกจากนี้มีการเก็บเงินค่าเข้ากลุ่มลับนะครับกว่า สี่สิบเก้า เพจโดยมีผู้ติดตามรวมอยู่ที่กว่า หนึ่งล้านห้าแสน คนนั่นเองครับ พลตำรวจตรีอาทิตย์พงศิวาภัยผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทนะครับสั่งการไปยังพันตำรวจเอกปัทภวิทย์วงศ์พินิจท่านเป็นผู้กำกับการกลุ่มงานสนับสนุนนำกำลังไปจับกุมนายชัยวัฒน์หรือว่าเป้อายุ สามสิบสี่ ปีคนนี้
ค่ะ
ในความผิดฐานนำสื่อลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์พร้อมด้วยของกลางนะครับเป็นโน้ตบุ๊กสองเครื่องโทรศัพท์มือถืออีกสี่เครื่องอุปกรณ์บันทึกข้อมูลหนึ่งเครื่องจับกุมได้ที่บ้านพักหมู่ที่หนึ่งบ้านแม่ตาดตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ผู้ต้องหาได้ใช้บัญชีชื่อว่า SexFlix ในเว็บไซต์ วี เค โพสต์ข้อความเชิญชวนให้บุคคลทั่วไปเข้ามาดูภาพและคลิปวิดีโอโป๊ในกลุ่มลับ
ค่ะ
ที่เปิดขึ้นมาหลายบัญชีนะครับเรียกว่ามีหลาย account นั่นเองแล้วก็มีคนติดตามรวมกว่า
อา
หนึ่งล้านห้าแสน คนโดยเรียกเก็บค่าสมาชิกคนละ สามร้อย บาทนอกจากนี้ยังมีการนำเอาภาพคนดังในโซเชียลมีเดียมาตัดต่อเป็นภาพลามกอนาจารเพื่อเรียกความสนใจ
ค่ะ อืม
ให้ผู้คนเข้ามาร่วมกลุ่มจึงได้มีการตรวจยึดทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานนั่นเองครับ
ค่ะ
สอบสวนในเป้เนี่ยก็ยอมรับสารภาพบอกว่าเปิดกลุ่มลับมาตั้งแต่เดือนเมษายนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็สักประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะครับโดยเริ่มจากการใช้ชื่อบัญชี วี เค ซาโตชิ นากาโตโมะเป็นหลักหลังจากนั้นนะครับมีการสร้างเพจย่อยแตกออกมาอีก
อืม
สี่สิบเก้า บัญชี เยอะมากๆเลยทีเดียวก็คือเขากระจายนะครับกระจายแต่ละ
ค่ะ
Account คนที่สนใจเนี่ยก็สามารถนะครับคือเสียเงินสมัครเป็นสมาชิกเพื่อที่จะเข้ามาดูภาพแล้วก็คลิปวิดีโอโป๊กันได้
อา ค่ะ
มันก็จะมีข้อดีเวลาที่เขาสร้างหลาย Account สมมุติ Account นี้โดนปิดไปใช่ไหมครับมันก็ยังเหลืออีกหลาย
ค่ะ
Account หรือว่าหลายบัญชีนั่นเองครับ เขาอ้างว่ามีรายได้เดือนละประมาณ สามหมื่น บาท
โอ้โฮ
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งสภ.สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ พูดถึงตัวแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ วี เค กันสักนิดหนึ่ง แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมักจะโผล่ให้เห็นตามข่าวต่างๆ
ใช
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรณีข่าวลามกอนาจาร
่ เออ
เรื่องของการจับกลุ่มแอดมินเพจ วี เค ซึ่งมีการปล่อยคลิปจับกลุ่มเจ้าของ วี เค ลามก และอีกหลายข่าวอีกมากมาย ทำความรู้จักกันหน่อย วี เค เนี่ยย่อมาจาก Wolf Contact นะครับ เป็นสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลมีเดียมาจากประเทศรัสเซียนะ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาในประเทศไทย เขาบอกว่าถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ Facebook นี่แหละ
อืม
มันคล้ายกับ Facebook ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ตัว วี เค เองก็มีคุณสมบัติการทำงานไม่ต่างกันอย่างเช่น เรื่องของการแชท การโพสต์ข้อความ รูปภาพ การแชร์วิดีโอหรือว่าไฟล์ต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนั่นเองครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ วี เค เนี่ยนะครับ มักจะเป็นโซเชียลมีเดียที่นะครับเป็นสื่อรวมวิดีโอ สิบแปด บวก ก็คือเป็นคลิปโป๊ลามกอนาจารซึ่งในประเทศไทยแน่นอนว่ามันยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าข้อกำหนดของแต่ละประเทศมันก็จะแตกต่างกันออกไปประเทศไทยเนี่ยนะครับอาชีพ
อืม
Sex Creator นะครับยังผิดกฎหมายอยู่นะครับมีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ
โทษก็คือเรื่องของการค้านำเข้าผลิต เผยแพร่สื่อลามกอนาจารก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ตามมาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งนั่นเองครับ หรือแม้กระทั่งการครอบครองสื่อลามกเด็กนี่นะครับ บุคคลในสื่อลามกอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เป็นเด็กเยาวชน ก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีนะครับก็สูงพอสมควร
ค่ะ
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนี่นะครับ ตามมาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด ทับหนึ่ง นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วในประเทศไทยการนำเข้าข้อมูลหรือทำอะไร พวกนี้เนี่ยแน่นอนก็ยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ ใครที่มีเบาะแสก็สามารถแจ้งไปได้นะครับที่ปอท กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้นะครับ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าขยายผลแล้วก็จับกลุ่มกันต่อไปนั่นเองครับ